อากาศวันนี้ดีดี พาทุกคนมา tea time กันจ้า พักดื่มชากันก่อน อร่อย บ่ายๆอย่างนี้ทำอะไรดีเนาะอยู่บ้านพักผ่อนดีกว่า ก็เลยไปซื้อของมากินข้ามเวลาพักเที่ยงกัน เขาเรียกว่า tea time วันนี้ซื้อน้ำถั่วเหลืองเย็นๆมา น้ำถั่วเหลืองจะกินผ่านขวดมันก็กระไรอยู่ เลยเทใส่ถ้วยดีกว่า จะจุ่มกะปาท่องโก๋ก็ไม่เลวนะ น่าซื้อมาละปาท่องโก๋ มากินจ้า เวลานี้เป็นเวลาชิลๆสบายๆ กินพร้อมกับอาหารที่เราชอบ ของว่างที่เราชอบ พร้อมกับลมเย็นๆ อืม ชิลอย่าบอกใครเลยอันนี้เขาเรียกว่าเผือกนึ่ง โรยด้วยงา แล้วก็ราดด้วยซอสหวาน หวานหวานนุ่มๆ อืม เหมาะเลยกับเวลานี้ที่ต้องกินส่วนอันนี้นั้นคือข้าวเหนียวนึ่ง ที่ราดลงไปคือซอสของนาซิเลมะ มันจะเผ็ดๆหน่อยแต่ก็อร่อยดี ข้าวเหนียวที่เขานึ่งเอาไว้นั้นสุดยอดเลยนุ่มอย่าบอกใครเทียว อันนี้เขาก็มีถั่วให้ด้วย น้ำถั่วนี้ต้องกินพร้อมกับปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋เจ้านี้อร่อยอย่าบอกใครทีเดียวเลย วางนานแล้วก็ยังกรอบอยู่ มาจิ้ม มาจุ่ม <laughs> ก็เลยกนะ มาจิ้มกับ อ่า
อืม
น้ำถั่วนี่ อืม สวรรค์นี่แหละ
อืม
แถวบ้านเจสซี่เวลานี้ลมดีเลย ดูก็รู้ลมแรงมาก เย็นสบาย
อืม
ถ้าใครมีกาแฟก็จิบกาแฟไป ใครมีน้ำถั่วก็จิบน้ำถั่วไป มองท้องฟ้าสีคราม อืม รีแลกซ์สุดๆ ลมเย็นจนไม่ต้องเปิดแอร์ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย เย็นสบายอย่าบอกใคร อยู่ชั้น ยี่สิบสอง ไม่เย็นให้มันรู้ไปสิ เอาละค่ะ กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ YouTube Fat Jess Jess พากินด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาทุกคนไปกินอะไร ติดตามชมนะคะ บาย